บ้านพักบนอุทยานประเทศที่ใจกลางกรุงกลายเป็นทุ่งสังหาร ประเทศที่ผู้นำทานอิฐทานปูนเป็นของหวานประเทศกูมี ประเทศกูมี ประเทศไร้คอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบ ประเทศที่นาฬิการอมตเป็นของตก ประเทศที่มีสภาเป็นห้องนั่งเล่นของนักรบ ประเทศที่เขียนรัฐธรรมนูญและกองทัพที่ตีนลบ ประเทศที่ศิลปินวางท่าเป็นกบฏ ประเทศที่กบฏเจออำนาจรัฐแล้วหัวหด ประเทศที่กบฏเดินตามรัฐเป็นฝูงมด ประเทศกูมี ประเทศกูมี ประเทศที่มีคนใส่สูทเวลาที่เขาพูดหมายความว่ารถผ้าขยี้คนจนวิ่งตามนโยบายต้องตายเพราะไม่มีบัตรสามสิบประเทศที่รวยอำนาจเลยจับเสือป่ายังกับลาดิบจับมือใครดมไม่ได้ก็เอาเป็นว่างั้นกูไม่ผิดประเทศที่ฆ่าคนตายถ้ามีเงินก็ช่วยคดีประเทศที่กดยืดได้ถ้า
เอาละครับ พวกเราคิดว่าน่าจะถึงเวลาอันควรแล้วครับที่จะกล่าวแถลงการณ์สั้นๆนะครับ ในวันนี้นะครับสืบเนื่องจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร ซึ่งปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรี โดยที่ได้รับเสียงข้างมากในรัฐสภา ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการสืบทอดอำนาจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหตุผลอันจำเป็นที่ประเทศต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ เนื่องด้วย รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้มีลักษณะที่ไม่เป็นประชาธิปไตยดังนี้ หนึ่ง เป็นผลพวงจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง ไม่ได้มาจากเจตจำนงอันเป็นเสรีของประชาชน สาม ผนวกกับการ ที่มีกระบวนการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร โดยในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้ เราขอเสนอให้ใช้กรอบตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือกรอบกติกาที่มาจากเจตจำนงอันเสรีของประชาชน เอาละครับ ก็ ครับผม แถลงการสั้นๆนะครับในตอนนี้ แล้วก็ขอขึ้นปราศัยต่อเลยนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่เพิ่งมาใหม่ด้านขวามือนะครับ จะมี การวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็เจลล้างมือนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ เนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถดูแลเราได้นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะขอเริ่มต้นจากการปราศัยของผมเองก่อนนะครับ ก็ ถือว่าเตรียมตัวมาพอสมควร ก็เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจำนวนคนจะ เยอะไปกว่านี้นะครับ เราก็คงจะอยู่ในจำนวนนี้ แต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นช่วงเวลาที่นักศึกษาสอบแล้วก็สอบเสร็จก็ต้องการมีความประสงค์ที่จะกลับบ้านกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับการปราศัยในวันนี้นะครับก็จะมีการ ปราศัยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคนสลับผลัดเปลี่ยนกัน ต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับ ในผมตอนนี้รับหน้าที่แถลงการนะครับไปช่วงแรกแล้วต่อไปก็จะ ขึ้นปราศัยนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดนะครับในวันนี้ก็เนื่องด้วย ช่วงระยะเวลามีนาคมหรือถึงเมษายนนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ผู้มีรายได้นะครับต้องทำการยื่นภาษี นะครับผมก็อยากฝากถามทุกๆท่านนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างฮะที่แบบว่า เงินของเราที่เราทำงานหามาเนี่ยครับต้องไปอยู่กับ รัฐบาลที่ทำการรัฐประหารเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมก็เข้าใจว่าทุกท่านคง ไม่อยากจะเสียเงินที่ให้รัฐบริหารจัดการ ในรูปแบบลักษณะนี้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้มีรายได้ถึงเกณฑ์ขั้นพื้นฐานไม่ใช่ว่าพวกคุณจะไม่ได้เสีย ภาษีนะครับแต่ก็ยังมีภาษีทางอ้อมเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างที่เราซื้อนะครับเราก็ยังต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนี้อยู่อย่างเช่นเคยครับผม เอ่อก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงนะครับวันนี้ อยู่กับชาวประชาธิปไตยทุกท่าน
ก็นะครับ แถลงการแล้วก็สั้นๆนะครับปราศัยแล้วก็นิดนึงนะฮะสั้นๆนะก็ในส่วน การจัดงานในครั้งนี้นะฮะคือจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังคนเยอะก็แค่นี้แหละนะฮะ ที่จัดงานในครั้งนี้นะจุดประสงค์หลักๆคือการเรียกร้องนะครับในเรื่องของการให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่มาจากประชาชนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราได้ อ่านแถลงการไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือมันมีลักษณะของไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งมีมากกว่าสาม สามประการนี้นะฮะที่เรายกมานะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาจากเจตจำนงอันเสรีของประชาชนนะครับในช่วงของการคือจริงๆเขารัฐประหารเนี่ยคสชเนี่ยเขาใช้ กระบวนการนะฮะในการประชาธิปไตยก็จริงแต่ไม่ได้ทำให้มันเป็นประชาธิปไตยนะครับเพราะว่า เขา จับกุมนะครับคนที่รณรงค์นะครับไม่เห็นด้วยหรือคนที่ รณรงค์ให้โหวตโนรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะในจริงๆไอรอนำเสนอข้อมูลได้ดีมากนะครับซึ่งถ้าจะให้เราวันนี้ก็จำจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ก็ก็ท่านสามารถที่จะดูได้ที่ เว็บไซต์ของไอรอนะครับในเรื่องของการจับกุมผู้ที่รณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านรัฐธรรมนูญหกสิบซึ่งอันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าคือ ความเป็นประชาธิปไตยหรือการทำแบบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีนะครับคือจริงๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะในการที่รัฐประหารเข้ามาเขียนรัฐธรรมนูญแล้วให้ประชาชนในประชาชนประชามตินะครับ แล้วก็คือ การที่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะคือมันก็จะได้นายกแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพราะว่ามันก็มีเป็นกระบวนการสืบทอดอำนาจด้วยระบบอาจะเป็นระบบเลือกตั้งด้วยระบบ มีสวสองร้อยห้าสิบด้วยนะครับคืออาจจะทำให้พรรคการเมือง ต่างๆเนี่ยนะฮะลังเลในการที่จะตัดสินใจร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างในรัฐธรรมนูญเองถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอันนี้คิดว่าไม่น่าจะจำผิดนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ย เขียนไว้ประมาณว่า ไม่ให้สมาชิกวุฒิสมาชิกวุฒิสภาหรือสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับสองสภาเนี่ยไม่เป็น ฝักใฝ่หรือไม่รับ ไม่อยู่ภายใต้บงการของใครนะครับแต่ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าคือการเลือกนายกรัฐมนตรีในการในสภาครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันเป็นสวไม่แตกแถวสักคนเลยนะครับเลือกพลเอกประยุทธ์ทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็เป็นการสืบทอดอำนาจที่มันทำให้เห็นได้ชัดว่าคือเขามีความพยายามที่จะอยู่ในอำนาจต่อนะครับ รัฐประหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์บอกว่าคือมันเกิดจากความขัดแย้งหรืออะไรพวกนี้นะฮะต้องการที่จะเข้ามากำจัดหรือยุติความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่โดยความเป็นจริงแล้วคือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามายุติความขัดแย้งนะครับแต่ต้องการที่จะมาผลักนะครับคู่ที่เขากำลังมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยผลักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปแล้ว ชูฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเห็นได้จากคือหลังจากการรัฐประหารเสร็จตำแหน่งสำคัญสำคัญใน สภาหรือในอะไรใน องค์กรที่คสช.ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะมีคนของอีกฝ่ายนะฮะ พูดตามตรงเลยนะคือพวกกปปสนะฮะพวกสนับสนุนกปปสนะฮะในได้เข้าไปนั่งในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในการร่างรัฐธรรมนูญในสนชในสปชในส สภาขับเคลื่อนปฏิรูปแห่งชาติอะไรพวกนี้ก็มีแต่พวกกปปสทั้งนั้นนะฮะที่เข้าไปนั่งตรงนี้นะฮะ อะไรอีกอะ จริงๆเขียนสคริปต์มาอยู่นะฮะแต่ก็ลืม นั่นแหละนะฮะคือมันก็มีสวสองร้อยห้าสิบนั่นแหละนะครับมาเลือกนายกรัฐมนตรีเราก็รู้สึกว่าคือมันไม่แฟร์นะฮะในในการที่จะ เป็นการแสดงออกของประชาชนหรือสะท้อนเสียงที่แท้จริงของประชาชนนะครับคือมันมันมีไม่กี่คนนะฮะที่ได้ไปเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นคนของคสชนะฮะคือจริงๆการปราศัยวันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนวันนั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะปรับด้วยนะครับ ในครั้งนี้นะฮะก็อาจจะเชิญ นักปราศัยนะครับ ท่านต่อไปนะฮะเชิญ ปีเตอร์นะฮะปีเตอร์อยู่ไหนครับ ใครก่อน
ในช่วงเวลาที่รอนะครับ ผมก็มีข้อมูลที่ต้องการนำเสนอนะครับ เป็นงานของอาจารย์พวงทองภัคพันธ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดนะครับ สิ่งที่เป็นรากฐานอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ เป็นการกระทำที่ละเมิดผู้อื่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลา หรือพฤษภา สามสิบห้า หรืออย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์เหล่านี้นะครับจบลงด้วยความรุนแรงนะครับ จากการ ใช้อำนาจของรัฐนะครับ โดยใช้กำลังของเจ้าหน้าที่รัฐผ่านการสั่งการจากผู้มีอำนาจนะครับ และถึงแม้ว่าในกรณีที่กล่าวมาจะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นกรณีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ที่ไม่ได้มีการนิรโทษกรรมตนเอง แต่ว่าก็ยังมีการใช้อำนาจที่เกี่ยวข้องนะครับ ผ่านองค์กรต่างๆนะครับ เพื่อให้ความชอบธรรมแก่ตนเองนะครับ ในการสลายการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่บอกว่าตนเป็นกลางนะครับ ใช้ความยุติธรรมนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับไม่ได้รับโทษแต่อย่างใดนะครับ และเราก็ยังถูกบอกว่าให้ลืมมันไปนะครับ อย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมานะครับ เมื่อเราเรียกร้องหาก็บอกว่าเรายึดติดกับอดีตนะครับ อย่าหวนมันกลับมาอีกเลย อย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมา แล้วทำไมเราไม่คิดถึงว่าความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่รัฐทำ รัฐพยายามทำให้เราเคยชินกับเรื่องเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เกิดจากการให้คุณค่ากับเรื่องสิทธิมนุษยชนน้อยเกินไป ความยุติธรรมของสมาชิกในสังคมน้อยเกินไป ซึ่งรวมไปถึงองค์คาพยพต่างๆในสังคมที่หล่อเลี้ยงให้คนเหล่านี้ไม่ต้องรับผิดชอบ
นั่นแหละนะครับก็คือมันก็เป็นวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดที่มันฝังรากลึกในสังคมไทยนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปนะคือการรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยก็ บอกว่ามากำจัดความขัดแย้งนะครับคือโดยแท้จริงแล้วมันก็ไม่ได้กำจัดความขัดแย้งอะไรยุติความขัดแย้งอะไรหรอกนะฮะมาผลักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งออกไปจาก ในในการปลองปลองดองอะไรพวกนี้นะฮะ สังเกตเห็นได้อีกอย่างหนึ่งการยุติความขัดแย้งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือมันเป็นลักษณะคือไม่ใช่การมายุติความขัดแย้งนะมันเป็นการมาสร้างนโยบายหรือมา คือมันอย่างเขาด่า นโยบายแบบประชานิยมเนาะเขาก็เข้ามาทำนโยบายที่คล้ายๆแบบประชานิยมนะฮะ ไม่ได้คิดที่จะ ยุติความขัดแย้งอะไรเลยนะครับไม่ได้มีนโยบายอะไรที่จะเป็นจริงเป็นจังในการที่จะทำให้ ความขัดแย้งยุติลงได้นะครับแต่เขามาทำนโยบายมาอยู่ สี่ห้า ปีคิดนโยบายแบบที่จะได้ความนิยมหรือได้เสียงจากประชาชนในการที่จะสืบทอดอำนาจของตัวเองต่อไปนะครับก็ ในตรงนี้มันก็รู้สึกว่าคือมันก็ไม่ไม่แฟร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลของไบเกอร์นะครับเชิญครับ
ครับผม โอเคครับก็ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอในเรื่องของ อ่าเมื่อวานเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปพบปะกับเครือข่ายนักศึกษาที่ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะครับ วันนี้ผมก็จะขอใช้พื้นที่นี้เล่าประสบการณ์ที่ผมได้จาก ได้รับฟังจากเครือข่ายของผมในเรื่องของระหว่างการจัดกิจกรรมเขาเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างเคสแรกเลยนะครับก็คือเขาเป็นนักกิจกรรมผมจะไม่ขอระบุ ชื่อมหาลัยแล้วก็ชื่อบุคคลนั้นนะครับครับผมเพื่อเป็นการ save ในตัวของเขาด้วย อย่างแรกเลยคือเขาเล่าให้ผมฟังว่า ช่วงจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์เข้ามาอย่างเงี้ย เขาโดนคุกคามหลายคุกคามหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขอที่อยู่ หรือการขอ ที่อยู่ หรือว่า หมายถึงว่าที่พักที่ตนเองนั้นอยู่ แล้วก็บางครั้งก็มีเอกสารเนี่ยกดเอกสารคำสั่งเนี่ย ส่งไปยังบ้าน ซึ่งพ่อแม่เขาก็รับรู้แล้วเขาก็มาคุยสุดท้ายแล้วเขาก็มีปัญหากันในครอบครัวในเรื่องของที่คนคนนี้เขาไปเคลื่อนไหวในกิจกรรม แล้วพ่อแม่เขาหรือทางครอบครัวเขาไม่โอเค นั่นทำให้ มันเป็นบ่งบอกถึงว่า ความปลอดภัยของของพวกเขานั้นมันไม่มีเลย ซึ่ง คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะอาจจะเป็นก็กอรมนสันติบาล ซึ่งเขามาก็มาดูแลความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยในที่นี้ที่เราหมายถึง มันเป็นความปลอดภัยของใครกันแน่เราเป็นมันเป็นความปลอดภัยของนักศึกษา หรือมันเป็นความปลอดภัยของรัฐบาลที่เขาส่งคนมาดู เคสต่อมา ในโซนของภาคใต้ ผมก็ได้มีโอกาสพบพูดปากกับคุยกับเขาเขาเขาทำกิจกรรม ต่างๆ ซึ่งเขาโดนแทรกแซง ในขณะที่เขาอยู่ในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ระดับผู้บริหารในมหาวิทยาลัย นั่นก็คืออธิการบดี บางครั้งเขาโดน การส่งหนังสือมาแจ้งเตือนว่าหากคุณทำกิจกรรม คุณจะโดนไล่ออก แล้วอย่างนั้นไม่พอนะครับ หลังจากที่เขาทำกิจกรรมนี้เขาก็เจออย่างนี้ แต่เขาก็มีวิธีป้องกันของเขา ทีนี้มาอีกเคสหนึ่งก็คือ เขาโดนตรวจขอตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องไปเจออะไรอย่างนี้เหรอวะ มันเป็นความมั่นคงของใครกันแน่วะ แล้วความปลอดภัยของชีวิตเรามันอยู่ตรงไหนอะ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ ผมเขาบอกต่อว่า บางครั้งเขาก็รู้สึกหมดไฟ เขารู้สึกว่าเขาทำแต่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยกับชีวิตเลย ทั้งทั้งที่มีรัฐบาล ที่บอกว่ามาเพื่อ ก่อให้เกิดความสงบในประเทศ แต่ว่าความสงบนี้คือความสงบเป็นแบบที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เหรอครับ แล้วอีกในกรณีหนึ่งคือในเคสในเรื่องของการเข้าไปแทรกแซงในเรื่องของ กลุ่มกันเอง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ สมมุติว่าเรามีกิจกรรมเราจัดกิจกรรมนี้ใช่ไหมเขาเล่ามานะครับ ก็มีอันนี้คือเคสนี้ก็คือ เขาปลอมตัวเป็นคนขายขนม แล้วเขาก็มาเก็บข้อมูลต่างๆถามถึงไทยพูดให้เหมือนเป็นมิตรซึ่งจริงๆแล้วคนคนนี้อันตรายที่สุดเพราะว่าเขาพยายามเป็นมิตรและเขาเป็นคนที่สามารถดึงข้อมูลจากเราได้มากที่สุด เท่านั้นไม่พอยังมีการ เรียกว่ามีผลประโยชน์กับกลุ่มในกันเองบางครั้งนักกิจกรรมด้วยกันเองยังต้องระแวงเลยว่าคนที่เขาทำกิจกรรมด้วยกับเราเนี่ยเขามีคนเป็นคนที่อุดมการณ์กันเดียวกับเราหรือเปล่าหรือเพราะว่าเขาโดนแทรกแซงในจาก ความเอ่อจากองค์กรความมั่นคงต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่ว่าโอเคเขามีการดีลกันว่าให้เข้ามาแทรกแซงและเขาก็เอาข้อมูลไป เอาข้อมูลไปแล้วเอาข้อมูลไปส่งให้กับความมั่นคงความปลอดภัยต่างๆเหล่านั้น ซึ่ง นักกิจกรรมทุกคนที่เป็นเด่นๆเลยในโซนภาคอีสานหรือภาคใต้อย่างเงี้ยมักจะอยู่ใน list ของ กระบวนการ อ่าเรียกว่าอยู่ในองค์กรของกอรมนอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยเข้าไปในนั้นและเขาก็เห็นว่า มี list รายชื่อพวกนี้นั่นหมายความว่า เขาโดนเพ่งเล็งตลอดเวลาความปลอดภัยของเขาไม่มีเลย ทำไมล่ะเขาเป็นประชาชนเหมือนกันไม่ใช่หรอเขาก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อ ให้สังคมมันดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเขาคือบุคคลอันตรายต่อรัฐบาล แต่ นักกิจกรรมในโซนอีสานก็มี มีเช่นกันเจอปัญหาในเรื่องของอย่างเช่น นักกิจกรรมบางท่านเขา มีบ้านพักเป็นกลุ่มของเขาใช่ไหมและก็มีแบบว่า สันติบาลหรือกอรมนเนี่ยเขาเข้าไปถึงบ้านอยู่ดีก็บุกเข้าไปเลย บุกเข้าไปเลยแล้วก็ไปถามไทยซึ่งเอ้ามันเป็นพื้นที่ของเขาอ่ะทำไมคุณมาบุกรุกอะไรอย่างนี้ได้อ่ะแล้วสุดท้ายเราสามารถที่จะต่อสู้อะไรกับเขาได้บ้างนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้เล่าได้รับฟังมาจากเครือข่ายของผมที่ได้ไปเจอกันเมื่อวานส่วนทางของผมในกิจกรรม นักกิจกรรมในโซนของมอมวยผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่เจออะไรแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่า โอเคในเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้สุดท้าย
อัปลักษณ์ที่สุดนะครับ คือการนิรโทษกรรมตัวเองหลังการรัฐประหาร เพราะเป็นอภิสิทธิ์ของกบฏ ที่รับรองโดยตุลาการผู้กระทำการในพระปรมาภิไธย ถือเป็นการสมรู้ร่วมทำความผิดระดับสูงสุดที่พึงเกิดได้ในรัฐรัฐหนึ่งนะครับ ก็ในระหว่างที่รออีกนะครับ ผมขอส่งท้ายด้วย สิ่งที่อาจารย์เกษียณ เตชะพีระนะครับ เขียนไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มีรัฐบาลเหมือนไม่มีรัฐบาล บริหารเหมือนเด็กเล่นขายของ อวดอำนาจศักดาว่าปกครอง ประชาชนยืนมองอนาถใจ พระสยามเทวาธิราชเจ้า ถอนพระทัยยาวๆท่าไม่ไหว ปกป้องสุดฤทธิ์ภัยเพศประเทศไทย เผด็จการทำอะไรก็ไม่เป็น ขอบคุณครับ
ต่อไปก็พวกเราจะมาร้องเพลงนะครับเพื่อมวลชนด้วยกันนะครับในระหว่างนี้นะฮะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ
ถ้าท่านไหนที่ร้องไม่ได้ ดูเนื้อ
กิจกรรม FlashMob ครั้งที่สองครับที่
สามารถที่จะโหลดเนื้อจาก
มหาลัยอุบลราชธานีครับที่จัดอยู่บริเวณหน้าคณะรัฐศาสตร์ครับตอนนี้เป็นช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วก็จะเป็นช่วง
อินเทอร์เน็ตได้นะครับ
การจัดครับ
ร้องเพลงด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นการ
เปิดแฟลชนะครับหรือเรียกอย่างว่า FlashMob ครับพร้อมกับร้องเพลงประกอบนะครับน่าจะเป็นเพลง
ทำให้พลังของมวลชนหรือประชาชนที่รักประชาธิปไตยเนี่ยมีพลังนะครับ
นกที่โผยบินนะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จกิจกรรมต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอเพลงสักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายนะฮะก็จะได้ แสดงออกนะฮะในการ กดแฟลชโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อที่จะส่องแสงให้กับประชาธิปไตยที่มันกำลังมาถึงนะครับ ช่วงนี้ก็ร้องไปตามนะแล้วก็เปิดแฟลชไปตาม
ถ้าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ที่ปีกบินไป ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ที่ปีกบินบินให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่ราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อของนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะลงกลายเป็นทางเพื่อมวลชน มวลชน ที่ทุกคน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ที่ปีกบินไปที่ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่ราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชา โอเคนะครับก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากนะครับที่
ครับนี่ก็เป็นช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วก็
เป็นเกียรตินะครับที่เป็นให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
หลังจากนี้ครับก็ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่ก็
จริงๆเราจัดงานนี้ไม่ได้จัดงานเพื่อที่จะเป็นงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เราจัดเพื่อทุกคนนะครับให้ทุกคนมามีส่วนร่วมนะครับใน
การเคลื่อนไหวทางอื่นได้จากเพจคบเพลิงต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ